ขอแสดงความยินดีกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่ถล่มเอาชนะอิรักไปได้ในเกมนัดแรกนะครับเจ็ดประตูต่อสองนะครับ ทีมชาติไทยใครก็เชียร์ครับเราเองก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยครับโดยเฉพาะฟุตซอลเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สุดยอดเลยครับใครได้ชมถ่ายทอดสดผ่านทางเพจของฟุตซอลไทยนะครับก็ต้องบอกว่าเฮกันไปทั้งประเทศนะครับที่ไทยสามารถถล่มเอาชนะอิรักไปได้เจ็ดประตูต่อสองส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูไฮไลท์นะครับสปอร์ตบาร์เองก็ได้รับไฮไลท์จากทางฟุตซอลไทยเนี่ยแล้วก็มาลงให้ได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเจ็ดประตูที่ต้องบอกว่าเป็น away goal ของไทยด้วยนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลไทยกันก่อนนะครับทีมฟุตซอลไทยที่ลงแข่งขันไปเมื่อวานนี้แล้วก็เอาชนะเรียกว่าได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมด้วยซ้ำนะครับเอาชนะไปได้เจ็ดประตูต่อสองอ้อบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ทายผลกับสปอร์ตบาร์มีคนถูกด้วยและถูกเพียงแค่คนเดียวนะครับเข้ามาทาง YouTube เดี๋ยวผมจะเฉลยช่วงท้ายว่าใครเป็นผู้โชคดีรับเสื้อโปโลจากแกรนด์สปอร์ตไปโอ้ทายถูกเก่งมากๆส่วนใครที่พลาดโอกาสไปครั้งหน้าเอาง่ายๆเลยไม่ต้องทายสกอร์ทายชื่อคนยิงประตูแรกมีโอกาสถูกเยอะแน่นอนอ่ะมาว่ากันก่อนครับฟุตซอลไทยหลังจากที่เอาชนะไปได้เจ็ดประตูต่อสองนะครับโดยบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะครับประธานพัฒนาฟุตซอลก็ บอกว่า ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับตอนแรกนั้นบิ๊กป๋อมมองว่าเราน่าจะยิงได้แค่ สองสาม ประตูในเกมนี้แต่ว่าก็ต้องบอกว่ายิงได้เยอะกว่าที่คิดไว้นะครับมีเสียงของบิ๊กป๋อมด้วยไปฟังกันเลยครับ
ก็ท้ายตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณ ทั้งสตาฟโค้ชนะฮะที่เอาใจใส่นะครับ แล้วก็ วางแท็กติกนะครับ แล้วก็ทำงานกันหนักควบคู่มากับนักกีฬา ซึ่งทำลงไปทำหน้าที่กันอย่าง เต็มภาคภูมินะฮะทำหน้าที่กันอย่างสมเกียรตินะครับ ในขณะเดียวกันก็ต้องขอขอบคุณทุกๆแรงใจที่ส่งมาให้กับพวกเรานะครับ วันนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทีมชาติไทยเนี่ยได้ทำหน้าที่กันอย่างยอดเยี่ยมก็เพราะแรงใจจากพี่น้องชาวไทยที่ส่งมาให้เราในวันนี้ครับ
เอาละครับนั่นแหละครับเป็นเสียงของบิ๊กป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะครับที่ออกมาขอบคุณนะครับแล้วก็ ยังคงบอกว่า ภารกิจมันก็ยังไม่ไม่จบนะครับก็ยังคงต้องลุ้นอีกหนึ่งนัดแต่ว่าเราได้อเวโกมาแล้วเจ็ดประตูนะครับนอกจากนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็ออกมาแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็บอกว่าการชนะอิรักเจ็ดประตูสองก็ยินดีด้วยยินดีกับทั้งทีมชาติไทยสตาฟทุกคน ยินดีกับบิ๊กป๋อมยินดีกับผู้จัดการคุณสุทินบัวตูมด้วยสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมและหวังว่าจะสร้างผลงานได้ดีและได้ไปฟุตซอลโลกนะครับอย่าลืมว่าอีกสิ่งหนึ่งคือ ทีมฟุตซอลไทยชุดนี้ถ้าได้ไปฟุตซอลโลกเนี่ยมีเงินอัดฉีดสามล้านนะครับโดยทางด้านของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย ให้หนึ่งล้านอ่าก็ถือว่าร่วมกันอัดฉีดแหละมาเต็มที่เลยไปดูกัปตันช้างกันหน่อยครับกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วกัปตันทีมชาติไทยที่ยิงไปสองประตูในเกมถล่มเอาชนะอิรักไปเมื่อวานนี้นะครับเจ้าตัวบอกว่าก็เป็นไปตามเป้าเลยครับได้ลูกแรกเร็วโอ้โหตั้งแต่ช่วงนาทีแรกเลยเจ้าโมฮัมหมัดอับมอนมูซาเนี่ยยิงเข้าไปนะครับก็ถือว่าทำให้เกมมันเปิดแล้วก็มีช่องยิงมากขึ้นเรื่อยๆจากนั้นก็ถือว่าเล่นได้ตามเกมที่คิดไว้ได้ตามแท็กติกผลสกอร์ก็โอเคนี่กัปตันช้างบอกไว้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นข่าวดีแหละครับแต่ว่าทางด้านของปูปิดเองก็ออกมาเตือนเหมือนกันบอกว่านี่แค่ครึ่งแรก นี่แค่เกมแรกยังมีเกมหนึ่งฟุตซอลนี่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ชนะมาเยอะก็อาจจะกลับไปแพ้เยอะได้ปูปิดก็เลยเหมือนกับเบรกเบรกไว้ก่อนแต่ปูปิดก็บอกว่าก็ดีใจนะครับในเกมนี้เกมนัดแรกนั้นเราทำได้ดีครึ่งแรกเนี่ยเริ่มเกมได้ดีแล้วก็มีโอกาสเยอะมากน่าจะได้หลายประตูมากกว่านี้อ่านี่ปูปิดก็ติงมาเล็กน้อยว่า โอกาสมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรปูปิดบอกว่า ชนะได้ในเกมแรกก็ถือว่าดีใจแต่เกมนะยังไม่จบนะครับเพิ่งเป็นเกมแรกเท่านั้นและยังมีเกมที่สองที่คิดว่าครึ่งแรก เกมนี้คือครึ่งแรกและเกมที่สองเนี่ย เป็นเกมครึ่งหลังอ่ะปูปิดให้คิดแบบนี้นะว่านี่เราแค่ผ่านแค่ครึ่งทางยังเหลือครึ่งทางแน่นอนว่า อิรักเขาไม่มีอะไรจะเสียเขาต้องมาแบบเต็มที่เปิดหน้าแรกแบบสุดๆอย่างแน่นอนนะครับก็เอาใจช่วยกันต่อไปอีกสักหนึ่งเกมสำหรับทีมชาติไทยซึ่งทีมฟุตซอลไทยในเกมนัดที่สองที่จะล่องลงเจอกับอิรักในเกมเพลย์ออฟนัดที่สองนะครับ จะลงเล่นในวันอังคารนี้นะครับยี่สิบห้าพฤษภาคมวันอังคารนี้ถ่ายทอดสดทางช่องทางเดิมเลย ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเกมแรกเนี่ยถ่าย สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นแต่เกมที่สองเนี่ยถ่ายหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นของวันอังคารส่วนเรื่องที่มีคนติงว่าโอ้โหพี่ถ่ายทอดสดดูไม่ชัดเลยฟุตสนามมันก็มืดลูกฟุตซอลก็มองไม่เห็นอันนี้ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็จริงๆอยากจะฝากทางภาครัฐไว้ด้วยอีกทางหนึ่งว่านี่คือกีฬาที่ของคนทั้งชาติอ่ะคุณควรจะลงไปสนับสนุนมากกว่านี้ไหมให้เราได้มีโอกาสได้ชมเกมนัดสำคัญที่ไปฟุตซอลโลกนะครับแบบนี้ได้ชมกันแบบชัดๆหน่อยคือต้องเข้าใจว่านี่คือทีมงานของ ฟุตซอลเนี่ยต้องไปหาทีมถ่ายทอดสดเองที่นู่นนะครับไม่มีภาครัฐเข้าไปช่วยสนับสนุนเรื่องการเข้าไปหาอาจจะช่วยสนับสนุนเงินแต่ว่าผมว่าเราทำได้ดีกว่านี้เราเตรียมการเรื่องถ่ายทอดสดได้ดีกว่านี้ถ้าเราให้ใจกับเรื่องของกีฬามากกว่านี้ฝากภาครัฐด้วยนะครับให้ใจกับกีฬาหน่อยแล้วคุณจะได้ใจประชาชนนะอ่ะสักหน่อยนะก็ถือว่าดีแล้วแหละที่มีให้ถ่ายทอดสดเพราะว่า จำกันได้ถ้าเกิดว่าใครดูผมอัปเดตในแต่ละ อี พี ถือตอนแรกๆเนี่ยไม่มีถ่ายทอดสดด้วยซ้ำนะจะถ่ายทอดสดด้วยมือถือเองด้วยซ้ำแต่นี่ก็ถือว่าโอเคแหละ ทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวในเกมที่สองมันน่าจะมีอะไรพัฒนามากขึ้นแหละแต่ก็หวังว่าภาครัฐเองจะให้ความสำคัญมากกว่านี้นะครับเรื่องของกีฬานะให้ใจกับประชาชนหน่อยนะประชาชนจะได้ให้ใจท่านบ้างนะอ่ะนี่เป็นเรื่องของฟุตซอลไทยนะครับย้ำกันอีกครั้ง ติดตามวันอังคารที่ยี่สิบห้านี้หกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวมาเล่นเกมผ่านทางทีมชาติไทยใครก็เชียร์ เดี๋ยวผมจะประกาศกติกาอีกครั้งในวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่แล้วก็ทายผลกันเข้ามาในคลิปนั้นนะครับไม่ใช่ทายผลสิทายว่าใครทำสกอร์แรกคิดไว้เลยทีมชาติไทยในชุดนี้มีแค่สิบสี่คนตัดประตูออกไปอีกสองคนไม่ยากทีเนี้ยมีโอกาสได้ของรางวัลจากแกรนด์สปอร์ตเยอะแยะมากมาย ส่วนคนที่ได้ของรางวัลจากแกรนด์สปอร์ตต้องบอกว่าโอ้โห lucky man มากโชคดีมากๆนะครับนั่นคือคุณ เอ เอส แอล คุงทายมาว่าไทยเจ็ดอิรักสอง ทายถูกได้ไงอ่ะโคตรเก่งเลยโอ้โห สกอร์มัน บางคนก็ทายมาไทย สามหนึ่ง ไทย สี่หนึ่ง ไทย สองศูนย์ ไทย สี่สอง มีคนเดียวครับที่ทายมาไทย เจ็ดสอง ทั้งสองช่องทางนะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube มีถูกคนเดียวรับของรางวัลไปเลยเดี๋ยวติดต่อมาในเพจของ สปอร์ตบาร์ นะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนกันเล็กน้อยซึ่งคนที่ได้มาคนแรกเนี่ยยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วผมเตรียมจะจัดส่งให้ในสัปดาห์หน้า ก็รอรับของรางวัลที่บ้านส่วนคนคุณ เอ เอส แอล คุงติดต่อมาในเพจของ Sport Bar นะครับยืนยันตัวตนกันมาหน่อยเนาะอ่ะนี่คือเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่ ก้าวขาข้างหนึ่งไปฟุตซอลโลกแล้วส่วนฟุตบอลทีมชาติไทยล่ะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยเองก็ต้องบอกว่า เอาใจช่วยกันหน่อยฟุตซอลทีมชาติไทยเองมีกำหนดที่จะต้องเดินทางไป ยู เอ อี วันนี้นะครับยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนหน้านี้มีข่าวไม่สู้ดีนั่นคือแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยอย่างธีราทรบุญมาทัน จำเป็นจะต้องถอนตัวจากชุดนี้นะครับเนื่องจากว่าก็มีปัญหาเรื่องทั้งการเดินทางการกักตัวการลงช่วยต้นสังกัดอันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้อย่าไปว่าอุ้มอย่าไปว่าต้นสังกัดมันคือเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจร่วมกัน คล้ายๆกันกับกรณีของสุภวุฒิเถื่อนกลางที่ไม่สามารถมาเล่นฟุตซอลโลกฟุตซอลโลกรอบคัดเลือกได้เหมือนกันเลยครับเพราะฉะนั้นเข้าใจอุ้มหน่อยแล้วทำให้ รอบสุดท้ายเนี่ยที่ไทยจะได้ไป ที่มีโอกาสจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งรอบเลือกโซนเอเชียรอบที่สามเนี่ยให้มัน full team ให้มีทั้งธีรศิลป์ให้มีทั้งธีราทรให้มีทั้งชนาธิปแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้ข่าวของชนาธิปเองก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนกันและถ้าเกิดว่า สองคนนั้นเนี่ยถ้าเดินทางเข้าแคมป์ทีมชาติลงแข่งเรียบร้อยกว่าจะลงช่วยต้นสังกัดได้โอ้โหจริงๆแข่งเสร็จเนี่ยทีมชาติไทยแข่งเสร็จตั้งแต่ช่วง วันที่ สิบห้า มิถุนาแต่กว่าจะลงช่วยต้นสังกัดได้ก็นู่นเลยนะครับสิบสี่กรกฎาคมมันต้องกักตัวที่ญี่ปุ่นอีกอีกนานเลยเพราะฉะนั้นก็เข้าใจทั้งสโมสรและเข้าใจทั้งทีมชาติก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแหละผมมองว่าถึงแม้ว่า มันจะ drop ศักยภาพของฝั่งซ้ายทีมไทยไปแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่เราได้เห็นตัวตายตัวแทนอื่นๆขึ้นมาบ้างนี่เป็นโอกาสดีที่ดาวรุ่งคนอื่นจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าพวกเขาดีพอจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงทีมชาติหรือไม่ผมมองว่าเป็นโอกาสมากกว่า มากกว่าวิกฤตนะอ่าผมมองแบบนี้นะครับเอาใจช่วยกันทีมชาติไทยที่จะเดินทางไปนะครับก็จะมีนักกีฬากลุ่มแรกในยี่สิบเอ็ดคนกลุ่มที่สอง สิบแปดคนแล้วก็กลุ่มจากต่างประเทศสองคนรวมแล้วสี่สิบเอ็ดคน นักเตะสองรายที่พบเชื้อโควิดก่อนหน้านี้เนี่ยตามรายงานข่าวคือไม่ได้ไปด้วยนะครับต้องรักษาตัวแม้จะแม้นิชิโนะเองอยากจะเอาไปด้วยแต่ว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์นะครับก็ไม่รู้ว่าอาจจะต้องตามไปหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าต้องต้องรอดูก่อนซึ่ง อาจารย์นิชิโนะเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะตัดตัวจากไทยไปเลยแต่ว่าไม่ละคือคือยกไปหมดเลยก่อนแล้วค่อยไปตัดตัวยี่สิบสามคนที่ ยู เอ อี เนื่องจากว่าสามารถเปลี่ยนรายชื่อได้ทุกแมตช์คือในหนึ่งแมตช์เนี่ย ลงเล่นสิบเอ็ดใส่สำรองได้อีกถ้าผมจำไม่ผิดคือใส่สำรองสิบสอง อ่ะเหมือนกับเล่นฟุตบอลโลกอ่ะเวลาเราพาไปยี่สิบสามคนก็ใส่ได้หมดเลย ก็ค่อยไปตัดเอาว่าเกมนี้เกมแรกไทยจะเจอกับทางด้านของอินโดนีเซียส่งใครบ้าง สิบเอ็ดบวกสิบสองอ่าส่วนเกม ยู เอ อี จะใครบ้างเพราะว่ามันเป็นเกมเตะถี่ทาง เอ เอฟ ซี เองก็อนุญาตให้เอานักเตะไปได้เยอะหน่อยแล้วก็ให้ rotation นักเตะในกลุ่มนี้ได้เยอะหน่อยถือเป็นเรื่องดีกับทุกๆชาตินะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกับใครแต่ใครมีผู้เล่นที่ทดแทนตัวจริงได้มากกว่านั่นคือข้อได้เปรียบของชาตินั้นๆนะครับไทยจะลงเกมอุ่นเครื่องเกมแรกกับโอมานนะครับจากนั้นจะลงกับทาจิกิสถานในวันที่ ยี่สิบเก้า จากนั้นโปรแกรมหนักๆมาแล้วนั่นคือสามมิถุนากับอินโดนีเซียนะครับเจ็ดมิถุนากับ ยู เอ อี และสิบห้ามิถุนากับมาเลเซียทุกเกมที่ลงเล่นในโปรแกรมอย่างเป็นทางการนะครับ สาม เจ็ด สิบห้า แข่งขันช่วงเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งทีมชาติไทยเองจากสามนัดนี้ผมมองว่าอย่างน้อยๆนะครับขอให้ได้สักเจ็ดแต้มชนะสองเสมอหนึ่งครึ่งเสมอ ยู เอ อี ผมมองไว้แบบนั้นนะเราจะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเอาใจช่วยครับทีมชาติไทยใครก็เชียร์ผมเองก็เชียร์ผมเชื่อว่าคุณเองก็เชียร์ ขอบคุณผู้ด้วยสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณแกรนด์สปอร์ตไปด้วยที่สนับสนุนรายการดีๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าพร้อมกับลุ้นรับของรางวัลใน อี พี หน้าด้วยนะครับ อี พี นี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ